สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยเช่นเคยนะครับเป็นฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ สามสิบนะครับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็น ตัวเลขวิ่งแล้วก็รูดนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ถือว่าก็ถือว่ามาตรงรอบนะครับแต่ว่าไม่มาไม่มาตัวเน้นนะครับพี่ๆเนาะเมื่อวานนี้นะครับ ผลนะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับ เมื่อวานนี้ สี่หนึ่งสอง กับ ศูนย์เก้า นะครับผมวันนี้ไม่มีนะครับไม่มี สี่ กับ ห้า นะครับ หลุดไปเนาะสี่เป็นเพียงแค่เลขหน้านะครับผมเนาะเป็นเลขเด่นนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับผม ศูนย์เจ็ดหก กับ แปดศูนย์ นะครับผม ศูนย์เจ็ดหก กับ แปดศูนย์ อันนี้ก็ไม่มี สี่ กับ ห้า นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับที่ผมเน้นไว้ให้นะครับ เก้าหกห้า กับ สองศูนย์ นะครับผมก็มาเข้าในที่ ห้าหกหกห้า นะครับถ้าใครวิ่งรุ่นที่ห้านะครับก็ มาใน ห้าหกหกห้า นะครับในรอบปกตินะครับ ส่วนรอบรอง วี ไอ พี นะครับผม หกห้าหนึ่ง กับ สามสอง นะครับผมก็มาเข้า ห้าหนึ่ง ตรงๆเหมือนกันนะครับใครวิ่งรูดที่ห้าก็ได้เฮนะครับสองเด้งเลยนะครับในรอบ วี ไอ พี ด้วยนะครับเมื่อวานนี้ อย่างที่บอกนะครับก็คือตัววิ่งรูดนี้มานะครับแต่ว่าตัวเจาะไม่มานะครับ เน้นไปที่ ห้าศูนย์เนาะห้าสอง ออก ห้าหนึ่ง นะครับ เน้นไป ห้าเจ็ด ห้าแปด ออก ห้าหก นะครับพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามสายเจาะนะครับผม ก็สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆตัวเลขทุกตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผม ก็สำหรับนะครับตัววิ่งตัวรูดวันนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับ ผมให้วิ่งไปที่ เก้า นะครับผม แล้วก็รูดศูนย์นะครับวิ่งเก้ารูดศูนย์นะครับเน้นไปที่รอบ ปกติ รอง วี ไอ พี นะครับผม เน้นรอบปกติรอง วี ไอ พี นะครับ สายรูดก็จะมี ศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้านะครับผม ส่วนสายเจาะนะครับพี่สายเจาะ เน้นที่รอบปกตินะครับ สายเจาะก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับ ส่วน หลักร้อย หลักร้อยผมให้ไปที่เลขหกนะครับที่ให้ไปที่เลขหกนะครับก็จะเป็น หกศูนย์หนึ่งนะครับ หก ศูนย์ ห้านะครับผมเนาะ นะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ แนวทาง ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับตัววิ่งลูดนะครับ ก็ให้วิ่งไปที่เก้าลูดที่ศูนย์นะครับเน้นไปที่รอบปกตินะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับสำหรับท่านใดที่ทุนเยอะนะครับก็ แนะนำวิ่งรูดไว้ก่อนนะครับปลอดภัยไว้นะครับผมเนาะนะครับวิ่งรูดนี่ปลอดภัยที่สุดนะครับสำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับวันไหนเข้าแอดก็ดีใจด้วยนะครับวันไหนแนวทางหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ